สวัสดีท่านผู้ชมพบกันอีกครั้งนะครับทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชมเนาะ ขณะนี้เราอยู่ที่วัดทับทันโคกสวายนะท่านผู้ชมอำเภอสังวะสังขะจังหวัดสุรินทร์นะท่านผู้ชมเนาะ ช่วงนี้โควิดระบาดนะท่านผู้ชมแอดมินก็ไม่ค่อยได้ไปทำข่าวหวยเนาะท่านผู้ชมเนาะต้องขออภัยด้วย เพราะแอดมินก็พยายามจะไม่ออกไป สถานที่ไกลๆนะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าแอดมินก็ กลัวเหมือนกันนะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่า โควิดรอบนี้ระบาดนะท่านผู้ชมก็เลย แอดมินก็มีความกังวลนะท่านผู้ชมก็เลยไม่กล้าออกไปทำข่าวนะท่านผู้ชมเนาะ จะสิ้นเดือนอยู่แล้วนะแอดมินช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ทำข่าวเลยนะท่านผู้ชมมีแค่คลิปสองคลิปเองนะท่านผู้ชมเนาะ ก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะท่านผู้ชมเพราะว่า ช่วงนี้ก็โควิดระบาดนะท่านผู้ชมก็ต้องเห็นใจแอดมินด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยววันนี้เรามาขอตัวเลขกับแม่ชบานะท่านผู้ชม ในช่วงเช้านะท่านผู้ชมนะก่อนสองโมงเช้านะท่านผู้ชม แอดมินก็กินข้าวเสร็จแอดมินก็รีบขี่รถมาเลยนะท่านผู้ชมเนาะ แอดมินก็มาขอพรกับแม่ชบาด้วยนะวันนี้ เดี๋ยวเราจะเข้าไปขอตัวเลขกับแม่ชบานะท่านผู้ชมเนาะ แม่ชบาก็เคยให้เลขถูกหลายงวดแล้วนะท่านผู้ชมเพราะท่านก็ศักดิ์สิทธิ์มากเนาะแล้วก็ ช่วยเหลือแอดมินมาเรื่อยๆนะท่านผู้ชม วันนี้เราก็มาดูตัวเลขเนาะกับแม่ชบาเนาะขออนุญาตรูปนะแม่เนาะ วันนี้เราขอสามตัวตรงๆนะครับทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชม อืมยังไม่ได้รูปเลยนะท่านผู้ชมนะเห็นตัวเลขแล้วนะท่านผู้ชม สาธุแม่ขอให้ชัดเจนเด้อแม่เด้อ เห็นตัวเลขอยู่สามตัวนะท่านผู้ชมตอนนี้เนาะแอดมินคงไม่รูปนะท่านผู้ชม เพราะว่าเห็นตัวเลขแล้วเนาะ ตรงนี้นะท่านผู้ชมเราจะชี้ให้ดูนะท่านผู้ชม ตรงปลายมือแอดมินนะท่านผู้ชมเห็นไหมตรงนี้นะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับตัวเลขนะท่านผู้ชมเห็นเหมือนกันไหมอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกนะว่าเห็นตัวไหนนะท่านผู้ชม แต่สำหรับแอดมินเนาะก็จะเห็นเลข เจ็ด หกห้านะท่านผู้ชมเนาะ เจ็ด หกห้านะท่านผู้ชม หกกับเก้าตัวเดียวกันนะท่านผู้ชมเนาะหรือจะเป็นเจ็ดเก้าห้าก็ได้นะท่านผู้ชมเนาะ เจ็ดเก้าห้าหรือจะเป็นเจ็ดหกห้านะท่านผู้ชม เจ็ดหกหกเจ็ด หกห้าห้าหก หรือจะเป็นเจ็ดห้าห้าเจ็ดนะท่านผู้ชมหรือจะเป็นเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะท่านผู้ชมเนาะ เก้าห้าห้าเก้า เจ็ดห้าห้าเจ็ดนะท่านผู้ชมเนาะ เห็นเหมือนกันไหมท่านผู้ชมอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ เจ็ดหกห้านะท่านผู้ชม เจ็ดหกห้านะท่านผู้ชมเนาะ หกกับเก้าตัวเดียวกันนะท่านผู้ชมอย่าลืมตีลังกาด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ เจ็ดหกห้าหรือจะเป็นเจ็ดเก้าห้านะท่านผู้ชม เดี๋ยวตัวเลขแอดมินก็จะขึ้นไว้บนหน้าจอโทรศัพท์ของท่านผู้ชมเนาะ ก็สามารถดูได้นะท่านผู้ชมเนาะ เจ็ดหกหกเจ็ดนะท่านผู้ชมหกห้าห้าหกเจ็ดห้าห้าเจ็ดนะท่านผู้ชมหรือจะเป็นเจ็ดเก้าเก้าเจ็ด เก้าห้าห้าเก้าเจ็ดห้าห้าเจ็ดนะท่านผู้ชม สำหรับแอดมินจะขึ้นตัวเลขไว้บนหน้าจอโทรศัพท์ของท่านผู้ชมนะครับ คุณกำลังอยู่กับเราบนช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชมเราอยู่กับ แม่ชบาท่านผู้ชมอยู่ที่วัดทับทันโคกสวาย อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นั่นเองนะท่านผู้ชม สำหรับใครที่จะมาทำบุญที่นี่ก็ขอเชิญชวนนะท่านผู้ชมเนาะหรือจะมาขอโชคขอลาภกับแม่ชบาก็ได้เช่นเดียวกันนะท่านผู้ชม สำหรับตัวเลขนะท่านผู้ชมนะแอดมินจะขึ้นไว้บนหน้าจอโทรศัพท์ของท่านผู้ชมนะท่านผู้ชมก็สามารถดูได้เนาะ อย่าลืมนะท่านผู้ชมอย่าลืม ผ่านมาก็อย่าลืมมาทำบุญที่นี่มาขอโชคขอลาภที่นี่ได้นะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับตัวเลขนะท่านผู้ชมก็อย่าลืมนะท่านผู้ชม ตัวเลขเราจะขึ้นไว้บนหน้าจอโทรศัพท์ของท่านผู้ชมนะท่านผู้ชมเนาะ หรือใครเห็นแตกต่างนะท่านผู้ชมแอดมินโรยแป้งไว้แอดมินไม่ได้รูปนะท่านผู้ชมพอดีแอดมินมองเห็นตัวเลขก่อนเนาะ ใครมองเห็นเป็นตัวเลขตัวไหนท่านผู้ชมอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะท่านผู้ชมเนาะอย่าลืมนะท่านผู้ชม สำหรับแอดมินก็มองเห็นไปแล้วนะท่านผู้ชมเนาะ แอดมินก็จะเอาตัวเลขตัวแรกที่แอดมินมองเห็นนะท่านผู้ชมแอดมินจะนำตัวเลขนั้นขึ้นบนหน้าจอโทรศัพท์ของท่านผู้ชมเนาะก็สามารถดูได้นะครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์ให้ทางช่องของเราพบกันบนช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงสำหรับคลิปนี้เราคงจะบอกท่านผู้ชมว่าสวัสดีครับ